3 เหตุผลที่ผมตัดสินใจปลูกผมกับ MHC Clinic นะครับ ข้อแรกเลยก็คือคุณหมอครับ อาจารย์ทิติวัฒน์ที่เป็นเจ้าของคลินิกและเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย ต้องบอกว่าชื่อเสียงเครดิตและประสบการณ์ในงานนี้ อาจารย์ทิติวัฒน์นี่ก็ได้รับเครดิตคำยกย่องในระดับประเทศและระดับ international เลยอันนี้สำคัญครับ เพราะว่าการปลูกผมเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มันจะมีขั้นตอนในการทำซึ่งถ้าเกิดเรามีคุณหมอที่มีประสบการณ์ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจในระดับประเทศและในระดับสากลเนี่ย มันก็อุ่นใจนะครับ นี่คืออันดับแรกเลยคือคุณหมอครับ และที่สำคัญ อาจารย์ทิติวัฒน์ทำเองทุกเคสครับ โอเคแน่นอนเคสใหญ่ในการผ่าตัดปลูกครั้งแรกเนี่ย หมอใหญ่ต้องลงมือแล้ว แต่ที่ผมประทับใจมากก็คือว่า พอหลังจากเราปลูกผมเสร็จเนี่ยมันต้องมีการ maintain มีการดูแล มีการบำรุง การฉีด PRP หรือการให้ตัวยาหรือสารอะไรเพื่อบำรุงผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมไปที่ MHC Clinic เนี่ยอาจารย์ทิติวัฒน์เป็นคนทำเองทุกครั้งเลย ผมก็เอ๊ะ เพราะว่าเราเป็นเซเลบหรือเปล่าวะ แต่ในความเป็นจริงก็คือไม่ว่าจะใครก็ตามอาจารย์ลงมือเองเลยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก เหตุผลข้อที่ 2 เลยก็คือว่าคลินิกของอาจารย์ทิติวัฒน์นั้น มีความปลอดภัย มีมาตรฐานแบบโรงพยาบาลเลยนะครับ แต่มีบรรยากาศสบายๆ และให้ความรู้สึกส่วนตัวมาก บางทีเราไปใช้บริการ เราก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวนึกออกไหมครับ แล้วก็ ในสถานประกอบการ ที่มันทำเกี่ยวกับหัตถการน่ะทางการแพทย์เนี่ยอย่างน้อยๆ มันก็ต้องมีมาตรฐานความสะอาดบรรยากาศที่ สบายใจเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ซึ่งถ้าที่ผมทราบเนี่ยที่นี่มีหุ่นยนต์ปลูกผมตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทยเลย ในส่วนของ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ น่ารักทุกคนครับ ผมจำชื่อได้ทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนก็ดูแลอย่างยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเป็นกันเอง ผมก็เป็นโรคตื่นเต้นเวลามันทำอะไรกับตัวแล้วมันจะไม่สบายใจ เวลาแบบเจาะเลือดหรือทำอะไรแล้วผมก็จะกลัวเข็มไง พยาบาลเขาก็รู้ว่าผมเป็นแบบนั้นเขาก็จะมานะเป็นยังไงเขาก็มีจิตวิทยาที่ดีทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งถามจากหลาย ๆ คนที่ใช้บริการที่ MHC ก็พูดเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักครับ หลังจากที่ได้เป็น ลูกค้าแล้วกัน จะเรียกว่าคนไข้หรือลูกค้าผมไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ใช้บริการของ MHC Clinic แล้วกัน อันนี้คือข้อที่ 3 คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาสักเท่าไหร่นะฮะ แก่ป่านนี้แล้วก็ไม่เคยไปศัลยกรรมไปฉีดไปทำอะไรยังไงเลย แต่ ตลอดทั้งชีวิตเนี่ยผมเป็นคนทำสีผมอย่างหนักหน่วงมากจนมันร่วงจนมันบาง แล้วก็ ไหนๆหน้าตาไม่ดีแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็มีทรงผมมาช่วยทำให้อะไรมันดูไม่แย่นักและที่สำคัญก็คือว่า เราสื่อสารกับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่อะ แล้วถ้ามาหัวล้านผมบางแก่อะไรเงี้ยผมว่ามันคงเป็นภาพที่ไม่น่าดูครับก็เลยตัดสินใจ ใช้บริการในการปลูกผมดูซึ่งก็พบว่าโอเค เห็นไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีความ มันก็จะมี ความแน่นเป็นทรง กรอบหน้ามันก็จะมีความชัดเจนแล้วก็ ก็ต้องรู้สึกว่า มันก็ให้ความรู้สึกมั่นใจแหละนะครับ แล้วก็ บางที ผมว่าพอมันเกิดความมั่นใจแล้วมันก็ทำให้มันเกิดบุคลิกภาพที่เราแบบไม่ต้องแบบคอยแบบเอ๊ะเดี๋ยวผมบ้างอะไรนู่นเนี่ยนึกออกไหมครับมันก็เป็นความรู้สึกที่ดี ซึ่ง ผมประทับใจครับแล้วก็นี่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและที่สำคัญก็คือคนรอบตัวผมเพื่อนฝูงผมหลายต่อหลายคนใช้คำว่าผมก็ป้ายยาแหละฮะพอหลังจากที่ผมไปทำมาแล้วมันเห็นผลดีเพื่อนฝูงคนวัยเดียวกันที่มันเริ่มหัวง่ามผมบางอะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยมึงทำที่ไหนวะนั่นนี่เฮ้ยมึงแม่งดูโอเคว่ะแล้วมันน่ากลัวไหมว่ามันยุ่งยากไหมว่ามันนู่นนี่อะไรเงี้ย จน ก่อนจะรู้ตัวอีกทีผมพบว่าผมก็แนะนำเพื่อนรอบตัวเนี่ยไปปลูกผมกันหลายสิบคนนั่นแหละครับซึ่ง ทุกคนก็ประทับใจแล้วก็ทุกคนก็มีความสุข ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ของบางอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องเป็นประสบการณ์ที่ได้ลองด้วยตัวเองนะครับซึ่ง MHC Clinic ก็ ไม่ทำให้ขายหน้าครับพอแนะนำใครไปทุกคนก็รู้สึกโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับ